คือไปดูแล้วก็มาดู ไปดูแล้วเราไม่ได้ดูอะไรไปดูคน แล้วก็ดูสัตว์แล้วก็ดูตัวเอง แล้วก็ดูสิ่งข้างเคียงทั้งหมด แล้วก็ไปเห็นไอ้สิ่งหนึ่งที่มันชัดขึ้นก็คือเรื่องสัตว์ คำว่าสัตว์เนี่ย สัตตะ สัตตวะบางทีสัตตวะ สอเสือสอตอเต่า วอแหวนกรังสัตวะ คำว่าสัตว์แปลว่าอะไร ไอ้ตรงนี้ไม่มีใครรู้ คราวนี้ตรงนี้เป็นภาษาบาลีคำว่าสัตว์นี่เป็นภาษาบาลี บางทีท่านใช้คำว่า มารดามีฤดู บิดาสมสู่กับมารดาสัตว์ถือเอา สัตว์ก็คือวิญญาณนั่นเองวิญญาณก็คือจิตนั่นเองจิตก็คือใจนั่นเอง คราวนี้มันก็ไปเห็นไอ้สัตว์อย่างเนี้ย <coughs> คำว่าสัตว์ก็คือ คน สัตว์เดรัจฉาน หมูหมากาไก่วัวควายช้างม้าเป็ดไก่เสือช้างบางชะนี ปลาหอยกุ้งเป็ด ทั้งหมดเป็นสัตว์หมดเลย คือสัตว์แปลว่าเครื่องเกี่ยวข้องสัตว์ถ้าเรียกว่าตะข้องนั่นเอง ตะข้องก็คือหมวงอ่ะโคราชเรียกว่าหมวงหมวง สัตว์ติดหมวงสัตว์ติดตะข้องสัตว์ติดไซสัตว์ติดลอบสัตว์ติดเบ็ดสัตว์ติดมอง คำว่าสัตว์แปลว่าเครื่องติด ติดอะไร คราวนี้คนมันก็ติด ก็ไปดูคนเห็นคนติดกัน คนผู้ชายก็ติดคนผู้หญิงคนผู้หญิงก็ติดคนผู้ชายคนผู้ชายผู้หญิงก็ติดลูกคนลูกก็ติด ผู้ชายพ่อแม่ ก็ติดกันไปติดกันมา คราวนี้เขาเห็นคนติดคราวนี้สัตว์เห็นอีกอ่ะ ไอสัตว์มันไม่อยู่ตัวเดียวตัวเมียล้วนๆมันอยู่ไม่ได้ สิงโตมันต้องอยู่สองตัวตัวผู้ตัวเมียในกรง เขาขังไว้ กรงขังไว้ก็คือสัตตะถูกขังเอาไว้ อะไรขังไว้ตัณหาขังไว้ให้สัตว์ติด ตัณหาคือคู่ตัด ติด ติดสัตว์ เอ๊ะตอนแรกก็สงสารโอ้สงสารมันน่าสงสารสัตว์นกเงือกมันต้องมีคู่ ไก่ไก่ฟ้าไก่ไอ้แว่นอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีคู่หมดเลย เม่น ข้างบางชะนีมันจะมีคู่เสือดาวเสือดำเลย อ๋อไปดูไปดูมา มันอันเดียวกันเลย ไอ้คนมันก็เดินไปผัวเมียมัน ไอ้สัตว์มันก็อยู่คู่ผัวเมียมันตอนแรกน่าสงสารที่จริงไม่สงสารเลย สารไงมันว่าอยู่สบายดีมันมีเมียมันผัวมันอยู่ในบ้านเหมือนคนเราจะในบ้านใครบ้านมันบ้านใครผัวเมีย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 อย่างเงี้ย เลยไปเห็นตามเป็นจริงว่าสัตว์ทั้งหลายที่ถูกขังกรงเหมือนคนเลย คนที่ต้องมีผู้หญิงผู้ชายอยู่ในบ้านเดียวกันมันอยู่ได้อยู่ในป่าในเขาในดงในดอนอยู่ได้หมด ขันอยู่ดงลึกๆขอให้อยู่สองคนอยู่ได้หมดผีเผลอผีหาตาซานไม่กลัวเลยแปลว่าสัตว์ มันติด เมื่อติดกันสองฝ่ายสองเพศเหล่านี้เพศหญิงเพศชายเหล่านี้แล้วมันอยู่ได้หมด จะติดอยู่ในติดสัตว์อยู่ในโลกนี้เอง สัตว์แปลว่าถูกขังอยู่ในโลกอะไรขังสัตว์ ถ้าในสวนสัตว์มันก็มีกรงมีกรงเหล็ก มีปูน มันหล่อเอาไว้ฮิปโป้ฮิปเป้อะไรอย่าง ไอ้แรดเลือดช้างเชิงมันขังเอาไว้ เครื่องขังสัตว์มันมีอยู่ เครื่องขังสัตว์คือบริเวณขังคราวนี้ก็เห็นคนอีกอะ คนก็มีบริเวณบ้านกูขังนากูขังไร่กูขังผัวกูขังเมียกูขังพ่อกูขังแม่กูขังเงินกูขังงานกูขัง สัตว์ก็เลยถูกขังไว้ในนี้เอง ขังไว้ในเครื่องข้องเครื่องคาเครื่องขัดเครื่องขวางออกไม่ได้จนตายคาอยู่ในนั้น คราวนี้พอกินเสร็จแล้วมันก็นอนกลางวันก็นอนหลับปุ๊บ สิงโตกับแมงวันตอมโชโชแรดก็นอนตอมโชโชโช คราวนี้ก็มาดูคน คนก็นอนกลางวันก็นอนแล้วคราวนี้ตอนปีใหม่ยิ่งเห็นชัดเลย ปีใหม่นี้เห็นคนวิ่ง <coughs> คนวิ่งกลับ วิ่งกลับบ้านเก่า ไปหารูเก่าของเก่ารูเก่าพ่อแม่ที่ออก พ่อแม่ที่ออกสัตว์ก็ไปติดสัตว์ติดอะไรก็รูเก่าที่วิ่งเนี่ย รูเก่าคืออะไรที่ออกกันแหละ ก็กลับไปรูเก่าที่ออก เหมือนถนนสายเนี่ย สายเนี่ย สายประจินเนี่ยสายกระบินเนี่ยสายเราเนี่ย นี่ก็เข้าออกนี้แล้วก็ออกรูนี้แล้วเข้ารูนี้ตอนไปก็กลับรูนี้ออกรูนี้เข้ารูนี้ แล้วเขากลับไปไหน ถ้าเราดูละสัตว์ก็คือกลับไปรูเดิม รูเดิมคือรูไหน ก็รูแม่ รูแม่คือบ้านแม่นั่นเองอ๋อไอสัตว์มันติดที่มันมีถ้ำมีรูมันอยู่อย่างนี้มีโพรงอย่างนี้เอง ก็ไปเห็นในสวนสัตว์ก็เห็นแบบเดียวกัน พอปีใหม่ก็วิ่งออกไป หารูเก่า วิ่งกลับหารูพ่อรูแม่อันเดิม พอเสร็จ วันที่สองวันที่สาม วิ่งกลับไปหารูใหม่ รูไหมรูผัวรูเมีย อยู่ กรุงเทพอยู่สมุทรปราการอยู่ชลบุรีแปลว่าข้าไปรูเก่าอย่างรูใหม่ รูเก่ารูใหม่รูเมารูใหม่แปลว่ามันวิ่งไปวิ่งมาเหมือนสัตว์มันติดเนี่ย มันก็ติดอยู่นี้เอง เห็นในสวนสัตว์จึงไม่อัศจรรย์เลยว่ามันเหมือนกันหมดเลยทั้งคนทั้งสัตว์ติดแบบเดียวกันหมด ถ้ามันอยู่ตัวเดียวอย่างนกเงือกมันก็ไม่อยู่คู่กันมันก็มีรูให้อยู่ มันก็เขาทำโพรงปลอมให้มันอยู่ ถ้าว่ามันอยู่ได้ไหมมันน่าสงสารไหมตอนแรกก็สงสารมันพอไปคิดเฮ้ย มันไม่ใช่น่าสงสารแล้ว ถ้าปล่อยมันก็ไปไม่ได้เพราะเมียมันยังอยู่ในโพรงนั่นลูกมันอยู่ในโพรงนั่นมันต้องเอากันอยู่ในโพรงนั่นเหมือนคนนะอยู่ในบ้านใครบ้านมันบ้านเหมือนโพรงบ้านคนนั่นแหละ มันก็เลยสวนสัตว์แต่คราวนี้ว่าไอ้สวนสัตว์ที่มันมีหลายชั้นเนี่ย สวนสัตว์เราเทียบถึงอะไรคือโลกอันนี้ขังสัตว์เอาไว้ให้ติด ติดไร่ติดนาติดเลือกติดสวนติดปั่นติดเตือนติดผัวติดเมียติดรถติดหน้าติดตาไม่อิสระไหมจะอิสระไงเดี๋ยวก็วิ่งเข้าคืนเดี๋ยวก็วิ่งกลับบ้านคืนไฟโพลงคืน เหมือนสัตว์ที่มันอยู่ในนั้นมันถูกขังอยู่ในนั้น แล้วบางทีมันมีสัตว์แปลกอีกล่ะ ไอ้สิงโตนี่มันมีคู่ หมีมันมีคู่ คู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มันก็ เขานี่ไปดูกวางเลยไปดูเก้ง ไปดูละมั่ง มันเป็นฝูงๆเลยเอากันเป็นฝูงเลยโอ้ ก็เลยเห็นอีกคนนี่เห็นอะไร อ๋อไอ้คนบางคนที่เขามีศีลธรรมเหมือนเก้งเหมือนกับ เสือมันอยู่ผัวเมียมันผัวเมียมันนกเงือกผัวเมียมัน แต่ไอ้เก้งกวางจักผัวใครเมียใครมุนมัดเหมือนไอ้ลิศ ก็เลยก็เห็นเลยโอ้ โอ้ มันเหมือนกันเลยคันนี้เลยไม่อัศจรรย์ในแต่เสริม ไปดูแล้วแต่ก่อนนี่สงสารสงสารนะ โอ้เอาเงาะมาขังไว้แต่ก็เลยดูคนแต่สงสารก็ต้องขังเองด้วยคนในโลกถูกขังไว้เนี่ย ขังติดอยู่ในโลกนี่แหละ แล้วก็วิ่งเขาออกที่เก่านั่นแหละออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ถ้าตายก็หาไม่อีกอ่ะ นั่นลูกเก่า ที่เก่ากรงเก่าขังไว้ในที่เก่าๆโอ้สัตว์มันติดอย่างนี้เองมันติดกามนี่เองไม่ใช่ติดกรงในนั้นที่เหล็กเหล็กไม่ใช่นะอันนั้นไม่หนักนะ เหมือนคนเราที่ออกจากกันไม่ได้เพราะอะไรติดกามเห็นไหม ติดอันนี้นั่นหนักยิ่งกว่ากรงเหล็กอีกกรงเหล็กเปิดเขายังออกได้สัตว์มันยังหนีออก แต่กรงกามนี่ออกได้ไหมทั้งสัตว์ทั้งคนนี่ออกได้ไหม กามมาคุณ คุณของกาม คือของคู่ใครคู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มันเงินใครเงินมันตามันก็คู่กับรูปหูก็คู่กับเสียงจมูกคู่กลิ่นลิ้นก็คู่กับรสกายคู่กับ เย็นร้อนอ่อนแข็งใจคู่กับอารมณ์ อ๋อมันคู่กันอย่างนี้เองสัตว์มันถึงได้ติด มันถึงออกไปไหนไม่ได้มันถึงมาเกิดมาตายมาเกิดมาตายมาเกิดมาตายเป็นอาหารการกินกันอยู่อย่างนี้เอง ก็ไปเห็นสวนสัตว์แล้วคราวนี้คนอีกคนนี้ ไอ้คนก็หากินกับสัตว์อีก คนในสวนสัตว์ก็เอาสัตว์มาเป็นเรื่องหาเงินหาทองหาเงินหาทอง แล้วมันหาไงเจ้าในที่สวนสัตว์มันก็ไปเลี้ยงเมียมันเลี้ยงลูกมันเลี้ยงผัวมันอ่ะ เอาสัตว์มาเป็นเรื่องหาเลี้ยงหาเงิน เอาไก่ซีพีไปดูซีพีอีกเลย เอาก็อีกแหละ อาศัยเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ขายสัตว์ แล้วก็ติดสัตว์ เอาคนก็ติดสัตว์กันรอบๆโรงงานเต็มหมดเลยคนนี้เอามันเนินทึนทึกเลยเอาเลยไปเห็นสวนสัตว์เลยเห็นทั่วโลกเลยคนนี้ แค่ที่เห็นสวนสัตว์โคราชนะหมดประเทศหมดโลกเลยคนนี้ติดสัตว์กันอยู่อย่างนี้ สัตว์ก็ติดกันอยู่อย่างนี้ออกไม่ได้เลยและไอ้เครื่องขังสัตว์ข้างนอกนะ เครื่องขังสัตว์ก็คือลาภยศสรรเสริญใช่ไหม ลาภยศสรรเสริญสุขในกาม เนี่ยนี่เครื่องขังสัตว์ไว้แล้วออกได้ไหม แล้วเขาปล่อยก็ยังไม่ออกอีกนะ นกเงือกเขาต้องผูกขังกรงมันออกไม่ได้ท่านอิสในป่าล่ะในป่าก็ไปอีกแหละ ไปดูเขาใหญ่วันนั้น มันก็บินคู่กันพะแวบพะแวบพะแวบเอ้ากูคิดว่ามึงอิสระไอ้ห่าเอ้ยมึงก็ติดกันแค่นี้เองเหมือนไก่นี่เหมือนกันนี่เงี้ยเงี้ยมันก็ลองหาเมียมันใช่ไหมเมียมาเนี่ยมาเนี่ยมันว่า มันจะกินตัวเดียวก็ไม่ได้ นั่นเมียมันอยู่ในป่านั่น มันเหมือนกันไหม ดูไปดูมาอะไรนะที่ไม่ติดมันเอาสัตว์เนี่ย สัตว์มันต้องติดติดในโลกติดในกามติดในแก่ในเจ็บในตายแต่สัตว์เหล่านี้มันไม่มีอย่างหนึ่งมันไม่มียศ มันไม่มีสะสมลาภมันไม่มีสะสมใส่ยุ่งใส่ช้างใส่นาใส่ไร่ใส่สวนใส่ธนาคารมันไม่มี มันแค่กินไปวันๆพอได้อยู่ได้กินได้ปี้ได้ซี่ได้เซิงของมันเรื่อยไป นี่คือสัตว์ แต่คนเดี๋ยวไม่ใช่ มากจนกันอีก จัดงานก่อนอย่างใหญ่ฉลองปีใหม่อย่างเงี้ยสัตว์ไม่ใช่ก็ไปถามนกมัน นกแก้ววัดดีปีใหม่ค่ะมัน ไม่รู้ปีใหม่ไม่รู้ ไปเดินสวัสดีปีใหม่ มันก็ขำนะ มันไม่รู้เรื่อง โอ้แปลว่าสัตว์มันมาติดแค่นี้เองมันก็บอกกูไม่เห็นมีใหม่มีเก่ากูไม่เห็นมีเก่ามีใหม่กูเห็นมือก็แจกมือแจกนกมันบอก พวกมึงบ้ากันเองพวกมึงบ้ากันเองนกมันบอก มันสอนเรา มึงหลงกันเองมึงหลงกัน มันก็เห็นกูมือก็แจกเช้าขึ้นมากูก็กินก็เอาให้กูกินก็กินว่ะ ก็มาติดอยู่นี่เอง สัตว์จึงมาติดโลกหลงโลกตายคาโลกออกจากโลกไม่ได้เพราะไม่รู้จักทางออก เขาเปิดกรงให้ออกมันก็ออกไม่ได้เหมือนเราเขาเปิดให้ออกก็ออกไม่ได้โอ้ห่วงแล้ว ห่วงกันนี่แหละ เท่าเขาแก่แก่แล้วถามยายแหวว ก็กลัวของมันเน่ามันเหม็นแกทิ้งไม่ได้นี่โอ้เสียดายนี่แหละตำเย็บเท่าๆเสียดายนี่แหละ <laughs> ก็ว่าก็มันเฒ่าแล้วมันไม่ใช่ของเราของเน่าของเหม็นยายแหววบอก เสียดายนี่แหละยายแหวว ก็แกก็ทิ้งไว้ในนี้มันเฒ่าแล้วเก่าแล้วก็ให้คนอื่นเขาไม่ใช่นะ โอ้ย ของเองนี่นะมันว่า <laughs> เหมือนในสัตว์ที่ติดกรงมันออกไม่ได้ มันก็เสียดายกรงเก่ามัน ที่ออกไปก็โอ้ มันจะหากินยังไงรู้ป่ะ เนี่ยกายมันก็ลองหาตัวเมียหาตัวผู้หาตัวเมีย ในไอ้ที่ไหนที่ไม่ติดสัตว์มั่งที่ว่าเอาที่ไม่ถูกขังกรงมั่งแกว่าใครมั่งเอา ไม่ถูกขังคนอื่นขังแหละแต่ก็มายึดขังนี่ ขังเนื้อขังหนังขังเอ็นขังกระดูกนี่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  มันยึดรูปนี่ยึดเวทนาสุขทุกข์นี่ที่หนาวหนาวนี่มายึดอันนี้มาติดกรงนี่กรงใหญ่ยิ่งกว่ากรงผัวกรงเมียอีกนี่ กรงคือหนังกับเนื้อเอ็นกระดูกนี่ ไอ้นี่รูปนี่ติดรูปนี่รูปคือกระดูกหนังเนื้อนี่ นี่กรงใหญ่เลยอันนี้ ติดเวทนาคือเย็นคือหนาวคือร้อนคือหิวคือกระหายคืออยากนี่ นี่คือเวทนาคือทุกเวทนาคือหนาวคือร้อนคือหิวคือกระหายเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความดันหัวใจเบาหวาน ไอ้นี่กรงใหญ่กรงที่สองเนี่ย ไอ้กรงทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของยศเกียรตินั่นกรงหยาบหยาบคราวนี้มากรงละเอียดหน่อย กรงที่ออกไม่ได้เลยคือกรงรูปร่างกาย ผัวเมียเนี่ยตายแล้วทิ้งแล้ว เหมือนน่ะไอ้พาเนี่ยแต่ปักตายแล้วก็แล้วมันไปผัวแต่มาติดกรงใหม่ไอ้พาก็มาติดผัวนี่ผัวอะไรรู้ไหมพา ผัวคือรูปร่างกายตัวเอง เวทนาก็มาติดหนาวติดร้อนต้องพาห่มให้มันต้องหาพามันกินมันขี่มันเยี่ยวมันถ่ายไอ้นี่คือมาติดเนี่ยติดเวทนาติดสุขติดทุกข์อันนี้แหละ ติดปวดติดเมื่อยติดคัดติดหยอกติดเหี่ยวติดจนติดแก่ติดเจ็บติดตายนี่ ไอ้นี่ติดเวทนา ก็ติดสัญญาจำได้ว่าของเองของเองร่างกายของเองจิตใจของเองดีของเองบุญของเองบาปของเองสุขของเองทุกข์เองนี่เมื่อติดอันนี้จ้ะ นี่ติดตัวในนี่เสริมติดตัวในนี่กัน ไม่ติดนู่นก็มาติดในนี่กัน นี่มันมีกรงขังสองชั้นสามชั้นในมนุษย์เนี่ย นี่ขังไว้ขังไว้ในจำได้ว่าเองทำเองดีเองนาเองไร่เองบ้านเองเรือนเองฝากไว้เท่านั้นจำได้เท่านั้นไอ้นี่กรงจำแล้วก็ปรุงเนี่ยเขานี่ ปรุงว่าของเองดีอย่างนั้นเองดีอย่างนี้เองดีอย่างนั้นเองไม่ดีอย่างนี้เองสุขอย่างนั้นเองทุกข์เง่ปรุงเอาปรุงนึกปรุงคิดปรุงแต่งปรุงสุขปรุงบุญปรุงบาปปรุงดีปรุงชั่วปรุงเอาเนี่ยเหมือนปรุงอาหารเนี่ย ปรุงเองกินเองอร่อยเองแซ่บเองมันเองนี่ออกไม่ได้เลยปรุงอันนี้ นึกคิดปรุงมัดคืนก่อน ออกไม่ได้จากความคิด แล้วก็ปรุงรู้นี่รู้ว่าเย็นรู้ว่าร้อนรู้ว่าหนาวรู้ว่าสุขรู้ว่าทุกข์รู้ว่าได้รู้ว่ามีรู้ว่าเป็นเขานี่ปรุงเวนวิญญาณนี่ ไอ้นี่คือกรงละเอียดลงไป กรงขังตัวแรกก็คือ ลาภยศสรรเสริญบุตรภรรยาสามีเงินทองข้าวของบ้านรถอันนี้คือกรงหยาบๆข้างนอก เขานี่กรงละเอียดลงไปอีกคือหนาวเย็นอันนี้คือกรงละเอียด อันนี้คือกรงละเอียดลงไป อันนี้ละเอียดลงไปละเอียดลงไปเขานี่กรงละเอียดลงไปอีก กรงบุญกรงบาป กรง มันติดไม่รู้กี่กรงคนนี้สัตว์จึงติดขัดข้องคาอยู่ในนี้เอง ออกไม่ได้ สัตตะแปลว่าติดสัตตะแปลว่าข้องสัตตะแปลว่าคา ติดกันอยู่แค่นี้ ออกไม่ได้ ติดดีติดชั่วติดบุญติดบาปติดสุขติดทุกข์ติดมึงติดกูติดข้าติดแกติดคิดติดนึกติดปรุงติดต่องคือสังขารนี่แหละ สังขาราอนัตตามันไม่มีมีแต่สังขารา ทุกขา สังขาราปวดขาสังขาราปวดหัวสังขาราปวดหลังสังขาราปวดเอวสังขาราปวดแข้งสังขาราปวดใจสังขาราปวดหัว เห็นไหม สังขาระอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่มีของพุทธเจ้าว่าสังขาราอนัตตาออกจากกรงเลย ใครก็ขังไม่ได้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันก็หลุดออกไปจากกรง พ้นจากกรงพ้นจากเครื่องคุมขังเดี๋ยวนี้สัตว์ถูกขังเอาไว้ แล้วเอามาหาอยู่หากิน เหมือนสวนสัตว์โคราช แต่กรงใหญ่สุดคือโลกอันนี้ โลกธรรมแปดไงกรงใหญ่สุด โลกธรรมแปดนี่เป็นโซ่อย่างใหญ่ อย่างใหญ่ โซ่อย่างใหญ่เลยแปด โซ่แปดขุน ขังเอาไว้ตายคาลาภยศสรรเสริญตายคาสุข ตายคาดีคาชั่ว กรงอันนี้ออกไม่ได้ ถ้าสัพเพสังขาราตา กรงพังมัด อิสระ ไปไหนก็ได้เดี๋ยวนี้ ไปไม่ได้ดอกเหมือนไก่นี่ติดแล้วต้องมาคอยคนมาคอยพระนั่งก็นี่พอได้เล็มอยู่ว่ะ ก็เรียกเมียมา มาเรียกเมียมันมาเหมือนพวกเองพอได้กินก็มาแม่มึงมาแม่มึงพ่อมึงมากินมากิน เหมือนกันไหม เหมือนกันกับไก่แล้วนี่ไหม ติดกันอยู่นี่นะ ก็มันละจากการติดไม่ได้ มนุษย์จึงต้องติดสัตว์อยู่ตลอดเวลาเป็นสัตว์ตลอดเวลาออกจากความเป็นสัตตะไม่ได้เลย มีพระอรหันต์พวกเดียวออกจากความเป็นสัตว์พ้นไปแล้วจากการมาคล้องมาคาอยู่ในภพในชาติในเกิดในแก่ในเจ็บในตาย พวกเราก็ต้องมาทนหนาวทนแก่ทนเจ็บทนตายทนหิวทนกระหายทนทุกข์ทนยากทนลำบากทนนาทนตาทนเกียรติทนยศ ทนเบื่อทนหิวทนกระหายทนขี่ทนเยี่ยวทนทุกข์ทนทรมานอยู่เนี่ย เพราะสัตว์มันต้อง สุดทน พระสุดทนนางมโนราคือจิตพระสุดทนคือร่างกายต้องทนต่อหนาวทนต่อร้อนทนต่อหิวทนต่อกระหายทนต่อปวดทนต่อเมื่อยทนต่อ ทุกข์ยากลำบากลำบนแสนเข็ญ นางมโนราก็เล่นเล่นเล่นจิตก็เล่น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  จะเล่นจะเล่นไปเกิดแก่เจ็บตายไปเกิดในหมาไปเกิดในแมวไปเกิดเป็นนกไปเกิดเป็นไก่ไปเกิดเป็นหมูไปเกิดเป็นวัวเป็นควายไปเกิดเป็น สิงโตไปเกิดเป็นเสือเป็นช้างเป็นอีเห็นเป็นแมงป่องเป็นจิ้งหรีดเป็นตุ๊กแกอะไรหมู่หมดอ่ะ จิตมันก็บ้ามันไปเรื่อยไป เพราะมันดับไม่ได้มันไปติดไปขัดไปข้องไปคา เพราะมันวางไม่ได้ดังนี้นั่นปีใหม่แล้ว มันยังติดเลยติดสัตว์ สัตว์ก็ติด เข้าไปที่เก่าที่เกิดบ้านแม่ แล้วก็กลับไปที่ใหม่บ้านเกิดบ้านเมีย บ้านผัว กลับไปบ่อนใหม่หรือไปหาผัวหาเมียตรงนั้นอีก ก็ติดอยู่แค่นี้เอง แล้วก็วิ่งเขาวิ่งออกไอ้รู้เก่านี่แหละ กินก็รู้เก่าออกก็รู้เก่าเขาก็รู้เก่ากินก็รู้เก่าออกก็รู้เก่าเขามาเกิดก็รู้เก่า มาตายก็รู้เก่าเขารู้เก่าออกก็ออกรู้เก่าอยู่โอ้ยปีใหม่ปีเก่าเท่ากันเลย ติดเหมือนเสียนสัตว์โคราชเลยเดี๋ยวเขาแล้วก็ออกแล้วก็ออกแล้วเขา ไม่เคยพ้นไปเลยเนาะสัตว์นี่เนาะ น่าสลดน่าสังเวชถูกขังไว้เนี่ย ร้องหาร้องอยู่ร้องกินละงมพมพลายนี่แหละ ร้องหากันร้องสนุกสนานร้องรำทำเพลงตายกัน พอตายก็ร้องอีกคะนี่ ร้องสวดพระก็สวดร้องเอาเงิน แล้วก็ร้องมาเกิดอีกก็มาร้องหายแง่แง่แง่อีกเอามาร้องแล้วพอหนุ่มสาวก็ร้องรำทำเพลงอีกร้องรำทำเพลงก็มา ร้องตายอีก แล้วก็ตายก็มาร้องอีก เอา เนี่ยสัตว์เป็นอย่างนี้ติดอยู่อย่างนี้วนเวียนวนเวียนวนเวียนที่เก่าเนี่ยไม่ไปไหนเพราะมันติดแล้วเนี่ย น่ากลัวไหมสัตว์ตายะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภาลัง ที่พลัง
นายเอาก้อนหิน มา ก้อนหินมาทับ
ยินดี ยินดี